ทำต้มส้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อน ให้ลูกชายกิน อร่อยมากค่ะ เพราะว่าถอดหัวใจทำ <laughs> เพื่อลูกชาย ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวเหนียวใหม่ ร้อนๆ แล้วก็จะมีทอดปลาแดดเดียว จะมีทอดปลาแดดเดียวด้วย แล้วก็จะลวกถั่วหวานกินกับตำแจ่วที่ตำเอาไว้เมื่อวานนี้ นี่คือ <laughs> อาหารว่าง จะมีข้าวเกรียบปากหม้อเจ้าอร่อย แล้วก็จะมีขนมถ้วย อันนี้ก็จะเป็นเป็ดย่าง เป็ดพะโล้ เป็ดพะโล้แล้วก็ <laughs> เต้าหวย <laughs> จะเป็นเต้าหวย เนี่ยเป็นเค้กกาแฟที่น้องกวางกินเหลือไว้ครึ่งหนึ่ง อันนี้ตับไก่เอาไว้ให้ลูก กับกินกับต้มไก่บ้าน ประเดี๋ยวก็จะทอดปลาแดดเดียวเนี่ย ปลาเนื้ออ่อน แล้วเนี่ย ร้อยยี่สิบบาท ส่วนเมื่อคืนนี้ทำข้าวผัดกุ้ง อย่างอร่อยมาก ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดหมูยอ ข้าวผัดหมูรวมมิตร แล้วก็อาหารที่เหลือเมื่อวานนี้ก็คือต้มจืดผักกาดขาว อร่อยอีกเช่นเดียวกัน มาเด้อพี่น้องป้องปายมากินนำกัน <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คืออาหารฮารุ อาหารของน้องฮารุ บ๊ายบาย สวัสดีจ้ะ มากินนำกันเด้อ